สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีไท วาไรตี้เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ผมณัฐพงษ์พร้อมจิตจากสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชน วันนี้มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับ ผมเกษมศักดิ์แสนโภชน์อดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาแสนโภชน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรรู้ชอบเป็น
สมศักดิ์รู้ชอบครับ เป็นพ่อของคุณหมอครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับที่นี่คือเครือข่ายโครงการสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานอำเภอรัตนบุรีนะครับของท่านผอ.สมศักดิ์รู้ชอบนะครับนามปากกานารัตนาเนี่ยนะครับเราอยู่ที่บ้านผือน้อยนะครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้มันมีอะไรพิเศษ
จริงๆนะครับที่แห่งนี้เป็นที่ของ คุณภรรยาเขานะครับ ก็เลยมาปรับปรุงพัฒนา ที่แปลกไปกว่าเพื่อนก็คือพยายามที่จะทำรั้วกินได้นะครับซึ่งก็ดำเนินการมานานพอสมควรนั่นก็คือรั้วแก้วมังกร
เดี๋ยวกินได้
แต่
ตลอดแนวนู่น
ณวันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราจะพยายามหาวิธีทางแก้อยู่ โดยโดยโดยมากเราก็ปลูกเป็นอินทรีย์นะครับ ก็มีกำแพงไผ่เป็นบางส่วน
ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ฝั่งฝั่งทางนู้นครับแต่ฝั่งทางนี้จะเป็นการทดลองแถวหน้านี้จะเป็นพันธุ์แดงสยามนะแก้วมังกรที่กำลังกำลังขึ้นอยู่
พริก อ๋อนี่ฮะกำลังออกนี่ใช่ไหมฮะ
ครับนี่คือคือแดงสยามครับแต่ข้างหลังอีกแถวหนึ่งจะเป็นเหลืองอิสราเอล กำลังนำนำมาจะพยายามให้มันเกิด การผสมผสานของสองสายพันธุ์
มันจะออกมันต้องออกพันธุ์ใหม่นะนี่ใช่ไหมผอ
นะ ครับ ครับ
ใช่ไหมสองพันในเวลาผสม
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกำลังว่า ให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องใช้เวลา ฝั่งทางนี้จะเน้นในเรื่องของการปลูกทุเรียน เป็นหลักแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่อง
อืม
สภาพดินการดูแลเอาใจใส่ ต้องดูเป็นพิเศษนะครับก็พยายามที่จะพัฒนา
ฝั่งนั้นมีกี่ต้นครับ
ฝั่งทางนี้มีทั้งหมดสามสิบสามต้นนะครับ
ทุเรียนกี่ต้น
สามแถว
เอางี้ไหมฮะ
แปดคูณแปดครับ
ท่านผอ.ขออนุญาตเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูในพื้นที่เลยนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ
ถ้างั้นท่านนำ
จะ เริ่มจะฟังฝั่งนี้ก่อนนะ
เอาเอาจากนี้เลยก็ได้ครับเอา
เอาเอาเอาฝั่งทุเรียนเดียว
อ่าฟังทั้งหมดทั้งหมดที่จริงๆของท่านผอ.กี่ไร่
ตัวนี้จะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน
อ๋อพื้นที่อย่างนี้เนาะ
นะครับ ก็พยายามที่จะ ลงทุเรียนแล้วก็เพื่อล้มลุกนะครับ
อืม โอ้ เขาเรียกว่าพืชสวนประดับไหมทุเรียนเอาทุเรียนนี้ก็งามเนาะก็โอ้เยอะนี่
มี ก็ก็ ฝั่งฝั่งทางนี้น่าจะน่าจะรอดนะครับแต่ก็ยัง
ไม่
ยังยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับทุเรียนนี้
ผอ.โทษนะเน้นเน้นปลูกพืชที่เลี้ยงไหมหรือว่าหรือว่า
อ่าก็ฟังเขามาก็
มันอยู่แค่ อ๋อ
ก็นำมานะว่า พยายามที่จะปลูกเลี้ยงนะครับซึ่งทางเพื่อนที่เขามาแนะนำว่าให้ใช้กล้วยหอมทองดีที่สุดถ้ากล้วยน้ำว้านี่รากมันจะ แย่งอาหาร การเจริญเติบโตมันจะไม่
อืม
ไม่ดี
ก็นี่
นะครับ
มีที่มาอืม
มันมันก็เลยเปรียบเทียบว่าฝั่งทางนี้เราเอาหมอนทอง
อืม อืม
คู่กับทุเรียน
อืม
ฝั่งทางนี้
เอา
เราเอาน้ำว้าคู่กับทุเรียน
อ๋อถือว่า
มัน ความเจริญมัน
ถือ
ไอ้ครับ
งอกงามจะต่าง
ไอ้ที่ว่าดูแลเป็นเป็นพิเศษมันดูดูแลยังไงครับที่ว่าคำว่าพิเศษ
ดู ดูแลก็คือทุเรียนนี่มันจุดอ่อนของมันก็คือ เป็นเชื้อราง่าย อันที่สองก็คือแมลงกินใบ
แมลง
อันนี้ก็พยายามที่จะเรียนรู้ ใครรู้ เพื่อนเครือข่ายแนะนำว่าอะไรดีก็
เราก็ลองดู
นำมาใช้มาทดลอง ก็ต้องขอบคุณลุงสมนึกด้วย สมนึกปุยอบที่ได้ให้น้ำส้มส้มควันไม้มาแก้ปัญหาใน
อ่า
ที่ว่ามาทา
เรื่องของเชื้อรา
แล้วไอ้ที่พูนเนี่ยผมสังเกตไปหลายที่แล้วเนาะพ่อส่วนมากทุเรียนเนี่ยจะพูนขึ้นเนาะพูนดินไม่ได้ปลูกและนาบเดียวกัน จะพูนขึ้นมา
เขา ครับ
อืม
เอ่อ น่าจะเป็นวิธีที่เป็นคำตอบที่
อืม น่าจะมีที่มาเนาะน่าจะมีที่มา
อาจจะถูก นะครับเพราะตรงนี้เราเคยปลูกแบบ หลุม
เราไม่รอด
ไม่รอด
อ๋อแล้วแล้วสปริงเกอร์นี้น้ำนี่เป็นเวลาหรือว่า
สปริงเกอร์ ให้ เย็น
เย็นใช่ไหม
นะครับ
ทุกครั้งเอ้ยทุกวัน
ทุกวันครับตอนนี้อากาศแห้ง
อ๋อ ทุเรียนนี่ท่านผู้ชมจะเป็นพืชที่มันไม่ได้ปลูกแถวบ้านเราเราเพิ่งจะเอานำมาลองเนาะเพราะนั้นก็ถือว่าอีกสัก
ครับ ครับ
สามปีได้กินแน่
น่าจะได้ พยายามที่จะเร่งนะเร่งความเจริญเติบโต
ครับเรื่องการเจริญเติบโต
พื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆหน่อยนี้
ครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน
อืม
แต่ก่อนปลูก ปลูกทุกอย่างแหละปลูกพืชล้มลุกทีนี้ก็เลยต้องรีบเอาเอาออกบ้าง
อ๋อ
อันนี้ก็
ให้
ทำไมต้องเอาตัวนี้มามาคุมมาอะไรก็คือ อ่าลมอากาศ
อืมความชื้น
การน้ำมันระเหยได้เร็ว
คือ เขาเรียกว่าอะไรคุม
ก็เลย
คุมความชื้นเนาะ
คุมคุมแล้วก็รักษาไก่เข้ามาไก่เข้ามาเขี่ย
ช่วย อืม
ก็เลยเอา
ตอนนี้พืชหลักในตรงนี้คือเน้นทุเรียนเนาะ
ยางรถยนต์ จะพยายามเน้นทุเรียนให้มันเกิดประโยชน์
เราเราหวังว่าจะเป็นทุเรียน ทั้งหมดกี่ต้นนะครับท่าน
ต้นนี้ก็สองปีนะต้นนี้สองปี
ครับ ต้นนี้ปีที่สามครับ ปีที่สาม
ทั้งหมดกี่ต้นนะครับไร่นี้
สามสิบสามต้นครับ
โอเค
สามสิบสามต้น
สามก็ถือว่าเป็นแถว ที่เราไปแถวไหนนะแถว สีเกตอ่ะที่เขาปลูกก็ไร่ประมาณนี้แหละเนาะไม่เจ้าแต่ละเจ้าก็ไม่ได้เยอะเนาะก็อยู่ประมาณนี้แหละอืม
ครับ เขา เขาทุเรียนนี่ชอบอากาศโปร่ง ครับ
อืม
เหตุที่เราต้องเอากล้วยมาอันนี้เราคิดว่ามันมันช่วงที่มันอ่า ระยะเริ่มแรกเนี่ยมัน
อืม
มันต้องปลูกพึ่งพาเพื่อที่จะให้เป็นที่ที่เลี้ยงมัน
เป็นพี่เลี้ยงก่อนนะดูแลอย่างใกล้ชิด นี่ก็คือส่วนของ อ่าสวนทุเรียนเนาะสวนทุเรียนอีกสองสามปีเนี่ยคิดว่าเราจะต้องได้กินแล้ว
ครับ นี่ <laughs> กล้วยที่เอาออกมาก็พยายามที่จะแบ่งหน่อมาชำอ่าแบ่งปันกันบ้างนะครับหน่อละยี่สิบบาทหน่อละสิบบาทถ้าถูกใจก็คือ
อืม
เอ่อรักเกษตรเราให้ฟรี
อืม อันนี้คือ
ตัวนี้คือผักน้อยนางแหนเป็นพืชที่นำมาจากจากมูลอาหารเป็น
อ๋อ เนี่ย
เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมคะ
พืชที่ชอบ เป็นไม้ยืนต้นนะครับ
อืม
ต้นมันจะสูงสูงไง
น้อยนางแหนนี่เกิดมาเพิ่งได้ยินนะครับนี่ชื่อนี้
เพิ่งได้กินด้วย
เพิ่งได้กินด้วยวันนี้กินไปแล้วอร่อยเนาะ
นี่ นี่คือเหลืองเหลืองเหลืองอิสราเอลแต่มันปัญหาที่ที่ที่เจอณวันนี้ก็คือเรื่อง เอ่อโรคเชื้อราอ่าซึ่งเราก็พยายามที่จะรักษาโดยใช้อ่าไคโตโนมา จากราชธานีอโศกบ้างจากน้ำส้มควันไม้จาก เครือข่าย
โดยหลักการของเชื้อราเนี่ยมันจะเจริญเติบโตเร็วในที่ชื้นเพราะฉะนั้น มันเป็นเพราะเราให้น้ำบ่อยด้วยไหมฮะหรือว่า ไม่เกี่ยว
มันมันมากับอากาศนะ
อ๋อมาอากาศด้วยใช่ไหม
เพราะว่าผมผม ผมมาเจอวิกฤตมากเลยทีนี้
อืมฝั่งนู้นเนี่ยคือเจอเยอะอยู่ใช่ไหมฝั่งนู้นอืมนี่
เจอเจอครับกำลังกำลังจะเอาออกเพราะว่าเออ
อืม
มันมันหลายปีนะ
อืม
ฝั่งตรงนู้นมาหลายปีครับ
มันพูดง่ายๆมันก็เหมือน เหมือนไก่คัดอะมันหมดก็หมดผลผลิตแล้วอ่า
ครับ ก็พยายามที่จะตัดกิ่งแล้วก็เพื่อที่จะมันงอกใหม่
แต่นี่มัน แต่สีสีของของลำเนี่ยเราดูออกเลยเนาะ
ครับผม
เหลืองที่ว่าเนี่ยมันจะสีออกแนวเขียวเหลือง
ครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านผอได้นำชมฝั่งนู้นท่านผู้ชมเห็นนะครับทุกจุดเป็นรั้วกินได้ ทุกต้น พร้อมที่จะกิน สวนนี้สวนกล้วยเนาะ สวยงามมาก
ปลูกทุเรียนเอ่อปลูก
อ้าวนี่มีทุเรียนเหมือนกัน
เอ่อปลูกกล้วยกินทุเรียนครับทางนี้
อันนี้ปลูกกล้วยกินทุเรียน
เพราะปลูกกล้วยก่อนอ่า
อ่า
ตอนนี้ กำลัง
อ่า
อ่าคือมีเวลาก็
อืม
ทยอยเอาออกเพื่อที่จะรักษาต้นทุเรียน
พอทุเรียนพ้นอันตราย
อ่ามันก็
ตั้งตัวได้
ต้องเป็นทุเรียน
เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนเลยว่างั้นโอเค
ครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเอาออก
เพราะมันเป็นสวนกล้วยเก่า
ครับผม
อ๋อจะปลูกแนวฝั่งนี้กี่ต้นครับ
ฝั่งทางนี้น่าจะห้าสิบต้น
ห้าสิบต้น
ตลอด ครับ
อ่าถ้าดูจากสังเกตระหว่างที่ฝั่งนู้นมันจะดูโปร่ง ฝั่งนี้มันจะอยู่ในพูดง่ายๆอยู่ในป่ากล้วยเนาะ
ครับ
ดูการเจริญเติบโตแล้วมันแตกต่างกันไหมฮะ
แตกต่างครับ มันจะเพราะเรื่องแสง ด้วยไหม อ่าก็เลยต้องต้องเอาออกเพื่อที่จะให้มันแสงต่อไปก็จะพยายามที่จะให้กล้วยเหลือต้นเดียว
สรุปง่ายๆว่าอยู่ในสวนกล้วยเนี่ยไม่ดีเท่าอยู่
เพื่อที่เพื่อที่กินกล้วย
ตรงโล่งๆอ๋อ
ทางนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าต้นนี้ปลูกหลังนะครับปลูกหลังทางโน้นนะ
อ๋อ ดีกว่าแต่หมายถึงว่ากล้วยนี่มันอาจจะล่มไป
มันจะล่มไป
อาจจะตัดนะ
ครับ
อืม
มันมันต้องเอาออกก็พยายามที่จะเอาออกจะเหลือให้สักต้นสองต้นเพื่อที่จะให้อากาศมันโปร่ง
อันนี้เราไม่
ให้แสงมันเข้า
แสงครับ
ถ้าถ้าดูตามที่ท่านพูดก็แสดงว่าทุเรียนนี่มันอาจจะ ในช่วงแรกๆมันอาจจะต้องการพี่เลี้ยงเนาะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นว่าเราปลูกยังไม่ถึงปีเอ่อที่เราปลูกว่าเจอวิธีปลูกใหม่
อืม ต้นอะไรไหม
ตัวนี้ก็คืออ่าปลูกแทนต้นที่ตาย
ไม่แต่ก่อนต้นแรกเนี่ยท่าน
<laughs> อ่ะ ต้นแรกนี่ปลูกหลุม
มีอะไรรองพื้นไหมครับ
มี มีปุ๋ย
มีอะไรอยู่บ้าง
ปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกแต่เป็นปุ๋ยคอกหมักนะ
แล้วกรณีตัดยอดนี่ครับท่าน
คือคือมันตายครับมันตายก็เลยเลี้ยง
อ๋อ อืม
ต้องเลี้ยงใหม่พอเลี้ยงใหม่นี่
อืม
ทุเรียนนี่ ชอบน้ำ คือไม่แฉะนะให้น้ำมันชุ่ม
อืม อืม แต่ไม่แฉะ
มันมันมันก็ได้
แต่ต้องมีความชื้น
ครับ
อืม
ก็ เรียนรู้จากต้นทางโน้นเพราะต้นทางนี้ปลูกหลัง
อ๋อ
อันนี้คือฝั่งมะม่วงเก่าเนาะ
มะม่วงเก่า
สวนมะม่วงเก่า ผ่านการปลูกพืชมาทุกชนิดแล้ว
ครับ
ตอนนี้จะมาลองทุเรียน
ผมเนี่ย
โอ้งาม
ต้นนี้
โอ้ย
ต้นนี้
เป็นต้นที่ทำให้เราเรียนรู้
ขนม
ต้นนี้ต้นนี้สมบูรณ์
ว่า เออ ทำไมมีหินทำไมมีทราย เขาบอกว่ามันชอบหินชอบทรายก็พยายามหามาใส่แต่หินทรายนี้หามาจาก คลองที่เขาลอกอ่างเก็บน้ำ
ขุดคลองอ่างเก็บน้ำ
เออ
ดูแลเหมือนลูกเลยนะ
ต้นนี้ต้นนี้กี่ปี
ครับ ต้นนี้ปีที่สามครับปีที่สามปีที่สี่ห้า
อันนี้รอดแน่เนาะดูดู
ก็น่าจะ
ได้กินแน่
ไอ้ก็น่าจะนะก็เลยต้องเอา ต้นกล้วยทยอยออก
แล้วช่วงที่ท่านไม่อยู่เนาะไปไหนอื่นเนี่ยต้องมีโทษฮะ
ต่อไปต่อไป
ต้องมีคนดูแลใกล้ชิดเหมือนกันนั่นนี่
ครับผม
โอ้นี่ก็เยอะ
โอ้เยอะเยอะครับ
สวนกล้วย สวนกล้วยสวน
นี่ก็ ไม่ได้ดูแลมันเท่าไหร่เห็นไหม แมงจะเจาะ ต้องควบคุมลูกไม่ให้มาก
สมัยก่อนมันเคยฮิต
อันนี้ ที่เทียบไปฝากคุณพ่อเลย
อ๋อ
เพชรราชาเหรอคะ
อ่า ไอไม่ใช่เพชรราชาตัวตัวนี้แดงสุริยา
แดนสุริยา
อ่ามีอยู่สี่
คือยานี่
อร่อยมากอร่อย
ห้าต้น
ภูจะออกแดงๆหน่อยเนาะ
มาก
ครับปูแดงต้นนี้จะเหลืองเหลืองที่เคยไปฝาก
สมัยก่อนก็คือฮิตแหละเนาะ
กำลังจะเอาออกครับ
อืม
อันนี้จะเอาออกให้มันห่างนิดหนึ่งแล้วก็
ต้นก็ อืม ทุเรียน
จะ เอาสระมาลงนี้ เราจะเอาน้ำมาลงแล้วก็ทำบ่อ
จะขุดบ่อทำสระ
ว่าเพื่อพักน้ำ
ไม่ใช่ขุดบ่อ
ครับ
บ่อสาพักบ่อ
บ่อคอนกรีต
อ๋อบ่อพักน้ำ
บ่อคอนกรีต เดี๋ยวคงจะให้
มีอ่ากาแฟด้วยนะนี่ท่านผู้ชมนี่กาแฟ
กาแฟ มีมีมีกาแฟมีเกาลัด
กาแฟใน เกาลัดเนี่ยนี่เกาลัดก็งาม เกาลัดเท่าแก่น้อย
เตาลัด เตาลัด ซ้ายมือนี่อะไรครับซ้ายมือ
เอ่อลำไยครับลำไย
ลำไย
มีลำไยมีเงาะ
มีอะไร มีเงาะมี
เชอรี่ครับ
เชอรี่เนาะ
ลำไย
เชอรี่เชอรี่นี่ต้องเอาออก
ออกลูกไหมคะเนี่ย
ออกออกครับ
อืม
มันมันมันแก่แล้ว
อืมลำไยนี่แหละฮะออกลูกดีไหม
เอ่อปีนี้ ที่เห็นเห็นเนี่ยคือดกมาก <laughs> ได้คำ
อืม
แต่ไม่ได้ดูแลรักษาเท่าที่ควร
แต่ดูต้นมันเหมือนกับไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไรแต่ลูกดกใช่ไหม
ครับ ลูกดก
อืม
ก็เลยทำทำให้มันสนุกนะ ตอนนี้ก็จะเอาออกครับ ต้องเอาออกระยะห่าง ตัวนี้ต้องไผ่ก็ต้องตัด ตัดแต่งเพื่อไม่ให้มัน
ผ่านการ ผ่านการปลูกการดูมาเยอะนะนี่ไม่ธรรมดาอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> นอเนอได้ขายบ้างไหมครับ
หน่อก็ขาย หน่อละสิบบาทยี่สิบบาทส่วนมากไม่ได้ขาย
อืม
คือเขามาแจกพี่น้องมาแล้วก็
แจกกิน อืม
ไปแล้วก็เอา ลงไปเยี่ยมลูกบ้าง แนวนี้เขาเรียกว่า
กระชาย
กระเจียวครับกระเจียว
อ๋อดอกกระเจียว
กระเจียวป่ากระเจียวป่า
คืออันนี้รอฝนใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ รอผลครับ แต่ถ้าจะทำมันออกนอกฤดูก็คือเอาฟางมาคลุมแล้วก็เปิดน้ำ
รดน้
ออกได้ออกนอกฤดูตัวนี้ซื้อมาใหม่ ปลูกน่าจะสองยังไม่ถึงสองเดือนตัวนี้ ปลูก หลังเข้าพรรษา
นู่นออกลูกแล้วครับเนี่ยนู่นลูกเบ้อเร่อเลย
หลังเข้าพรรษา เป็นกิมจู
ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูไม่เนี่ยไอ้นั่นไอ้นั่นก็
ทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนมีปัญหาครับมีปัญหาก็เลยว่า
เออ
อ่า มันมันไม่เหมาะสมแต่ก็มีมีมีเด็กที่เขามามาอาสาอยู่นะ
เออตรงนี้ตรงนี้
ก็เลยพาไปดู
มันมันโล่งไป ตรงนี้เหมือน
ไม่ คือตรงนี้นี่ผมปลูก น้อยนามาก่อน
อืม
น้อยนานี่ผมทำสาวมาตลอดตอนนี้ผมตัด
อืมอืม
แต่งกิ่ง แต่เพื่อนก็แนะนำว่า ต้นไหนที่ทุเรียนเราขึ้นได้นี่ให้เอาออก
งาม
ผมก็จะเอาออก
ให้เอาน้อยหนาออก
เอาน้อยนาออกเพื่อที่จะคงไว้ทุเรียน
แต่อันไหนถ้าทุเรียนขึ้นไม่ได้ก็เอาน้อยหนาไว้
ครับ
อ่า
มาเพื่อเพื่อให้มันมีกินตลอดปี
แล้วต้นนี้กับต้นนั้นพร้อมกันไหมทุเรียนต้นนั้น
ปลูกหลังครับต้นนั้นปลูกหลังต้นนี้ปลูกก่อน
โอ้แปลกเลย
เป็นปีมา
ชะงักแล้วพ่ออย่างนี้อย่างนี้ชะงักแล้ว
อ่า มัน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 ต้องปล่อยเขาไป
อืม
แต่ว่าจะจะเอา
มันชะงักแล้วแหละอืม
ขนุนมาแทน
อันนี้ถ้าทางจะไม่รอดหรอก
แนวนี้
ไม่รอด
น่าจะไม่รอดไม่รอด
ถึงโตไปก็ไม่สมบูรณ์ครับ
โตก็ไม่นะครับผม
โตไปก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ดูออกนำชมทางไหน นู่นไงไม้ประดู่ท่านผอ.นอนเต็ม
ตัวนั้นก็นั่นแหละที่ปลูกมังมังคุดที่ว่า อ๋อต้น เจ็ดแปดแปดต้น
มันพูดนี้
นี่เพราะว่ามันน่าจะรอดฝั่งทางนี้
เอ๊ะ
หนึ่ง
ทางโน้นมันสูงนะ
สองสามสี่ ครับ อ่าเพราะว่าน้ำมันจะไหลมาปุ๋ยมันก็คงจะมาค้างบ้าง อ่ามะพร้าวก็ได้กินแต่ปีนี้
อันนู้นถ้าพูดยังไงมันอาจจะ
โอ้เดี๋ยวต้นนี้ไง
น้ำไม่พอ
ต้นนี้น่าจะรอด
ยังไงดูเหมือนฝั่งนู้นมันสูงเนาะเหมือนน้ำ
น้ำมันจะลั่น
แล้งอ่ะความความแห้งของดินทางนี้จะดีกว่า
ครับ
ต้นนี้จะสองปีกว่าแล้วมั้ง
ปีที่สาม
ปีที่สาม
ครับเพราะว่ามันปลูก ใกล้ใกล้ ต้นไม้
โอ้นี่เสียดายนะพี่จ๋านี่
อืม
ท่อนเบลเลอร์เลยนี่ ถ้าเป็นเสียบไว้ก็
ไปไปกลเนาะ <laughs> ผมที่เอาออกอยู่นี่
นี่ต้น
ตัวนี้อ่า ไม่ได้ดูมัน ก็เลยจะขออาสามาอยู่สักเดือนหนึ่งในการที่จะดูแลรักษา
เดือนหนึ่งนี่ฟื้นว่างั้นเถอะ
อาจะให้มันคือหนึ่งรักษาเชื้อรา อันอันที่สองถ้าต้นไหนที่มัน อ่าไม่อะไรก็คงจะเอาออกแล้วก็จะเอาใหม่
โอ้นี่เชื้อราจริงๆด้วยเนี่ย นี่เนาะมันไปแล้วนะนี่
มันไปแล้วครับ
อืม
ก็ก็คงจะต้องเอาออก
เออเนี่ย
มาดูทางนี้นะสวยท่าน
โอ้งานสวนท่านเยอะมากนะนี่
มาดูสัตว์
ท่านจะทิ้งไป <laughs> ท่านจะตัดใจทิ้งเลย
นู่นเดี๋ยว
โอ้โห
พนักงานเรื่องน้ำจะให้มาช่วยจัดระบบน้ำ
เออ ไม่ไม่น้อยนะนี่ครับไม่น้อยไม่น้อยงานงานสวน ต้องดูแลอุทิศด้วย
อันนี้มีวิธีแก้ไขหรือยังคะเชื้อเนี่ย
อ่านเปิดใน YouTube เปิดในเขาบอกว่าพ่นด้วยน้ำส้ม
อืม
สารส้ม รักษาหายเขาอะแต่ยังไม่ได้ลองใช้ซื้อมาไว้สองกิโลแล้ว
อืม เหนื่อยนะเนี่ยเนาะทำ
แล้วอันนึงนะผมไม่รู้นะคือกอไผ่เนี่ยเนาะ อ่าไม้ผลที่อยู่ใกล้กอไผ่เนี่ย
มันจะไม่ได้ผล
ส่วนมาก ใช่ใช่เพราะว่ากอไผ่รากเขาเป็นรากแบบระบบรากฝอยผิวดิน
ครับ
รากเขาจะแผ่
ยาวเลยครับ
แล้วเขาจะดูดน้ำใกล้เคียงได้ดีมากเพราะฉะนั้น พืช ไม้ผลเราที่ปลูกหวังผลเนี่ยถ้าตามหลักเนี่ยต้องต้องไม่ใกล้ไผ่นักอันนี้อันนี้หลักการโบราณเราก็ว่าเนาะทางวิทยา
ครับ เอ่อหลักก็
ทางวิทยา
อันนี้สวยมากนะเห็นบ้าน
คือจริงๆแล้วเราน่าจะ
สวย
ลอง
อืม
บ้านอยู่บนน้ำ
การลาก
จากน้ำ
การลากให้มันกินบริเวณนี้
ใช่
อันนี้ไผ่ไผ่จีนเหรอคะไผ่อะไรนะ
ตัวนี้ไผ่กินซุง
อ๋อจีนซุง
หรือไผ่ไผ่เอ่อ อะไร อะไรลืมแล้ว
อืม
ตรง ไผ่ตรงลืมแล้ว
ลืมแหละลืมแหละ
อ่าตอนนี้ไผ่เลี้ยงหวานที่เอาไปทำแนว ทางนู้น ก็คือไผ่มันจะมีอายุของมันน่าจะไม่เกินสองร้อยปี
ไผ่ไผ่ขี บ้านเฮาวะไผ่ไผ่ออกขีออกขีเออ
อ่า คือมันดนเนี่ยอายุสองร้อยปีนี่ไป
เออ เออยังไงก็ต้องไป
เอานอมาปลูกไม่ก็ได้
ก็ตาย
ครับ
อืม
เขาก็
ยังไงก็ต้องเป็นใหม่เลยเออ
ต้องต้องถามว่าไผ่นี้ คุณเอามาจากไหน
กอไหน
กอไหนกี่ปีแล้ว
อืม
เพราะเราต้องการถ้าถ้าอย่างนั้นโดนหลอก
ถ้า ถ้ากอออกขีเนี่ยคือมีหน่อมาไปปลูกก็ตาย
อายุสั้น
ตายครับ
คือยีนยีนหมดละ
มันหมดนะ
ยีนไป ท่านผู้ชมครับเราเดินชมไร่ของท่านผอ.สมศักดิ์รู้ชอบเห็นความพยายามท่านเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนเกษียณผมเชื่อว่าน่าจะอย่างน้อยเกือบยี่สิบปีถึงจะเป็นรูปเป็นร่างแต่พอเกษียณมาแล้ววันนี้ท่านเกษียณมาแล้วเนาะปีที่สามแต่ความงอกงามเท่าที่เห็นก็ส่วนหนึ่งแต่ท่านไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับหลังเกษียณท่านก็ยังเตรียมตัวต่อแล้วก็ปลูกทุเรียนปลูกหลายๆเรื่องเพื่อจะส่งทอดให้กับลูกๆหลานๆต่อไปถึงแม้ท่านจะไปมาเนาะเพราะครอบครัวมีลูกมีหลานหลายที่แต่ยังไงก็ตามเรากลับมาเรามาเห็นก็ชื่นชมนะครับท่านผอ.ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าท่าน สนใจหรืออยู่บริเวณแถวนี้อยากมาดูชมก็ได้เนาะนะครับ
ครับสวนแห่งนี้เป็นสวนเปิดครับแล้วแต่ใครจะเข้ามานะครับเราไม่มีบัตรผ่านประตูนะครับ อยากจะให้พี่น้องเอาไปสู่วิถีชีวิตนะอย่างน้อยที่สุดเราก็คือปลูกให้มีอยู่มีกินนะครับในส่วนตัวของผมเองนะก็จะพยายามพัฒนาต่อยอดไปอีก
คลิปนี้นะอยากจะฟังลูกสาวนะหมอตาลถือว่าเป็นผู้ที่จะที่จะสืบต่อถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ดูจากที่ดูแลเราประมาณ อ่าครึ่งวันมาผมเห็นว่ามีแววเพราะฉะนั้นอยากฟังน้องตาลนะครับในฐานะที่เป็นลูกสาวของผอ.ที่จะสืบต่อเจตนารมณ์ มีอะไรอยากคุยกับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสวนเปิด แล้วก็ทางคุณพ่อตั้งใจทำเอ่อโดยไม่หวังผลประโยชน์เนาะทำใช่
แต่หวังให้ลูกต่ออยู่นะ
ให้ให้ ให้เป็นเหมือนป่าชุมชนด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ผลผลิตที่ได้ คือแจก
อืม
ขายได้บางส่วนแต่คือเข้ามานี่คือมีของกลับบ้านแน่นอนค่ะ
อืม อืม
แต่สวยเหมือนรีสอร์ทเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอมีแนวความคิดยังไงจะต่อยอดไหม
อ่า
ก็นะในอนาคตค่ะ ก็อาจจะทำเป็น อ่ารีสอร์ทเล็กๆค่ะ
อืม
ก็ เป็น เรื่องของอนาคตเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้
เป็น
แหล่งท่องเที่ยว
ใช่
ค่ะอ่างเก็บน้ำแต่อ่างเก็บน้ำค่ะก็จะมีน้ำตก
ใช่
น้ำไหลมาเวลาหน้าฝนตลอดค่ะ ก็มีความคิดอีกสองปีค่ะที่ว่าจะทำคู่ไปกับ คุณพ่อ ค่ะเกษตรแบบพอเพียงค่ะ
คุณพ่อ
ค่ะ
แอบกระซิบคุณลุง
ค่ะ
คุณอาทั้งหลายบอกว่าไม่รู้จะมีใครต่อยอดแต่ลึกๆคุณพ่อไม่รู้จริงๆคุณหมอเขา
อืม
วางแผนไว้หลายอย่างอยู่เพราะฉะนั้นอีกประมาณสองปีที่คุณหมอบอกเราจะแวะมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปด้วยบรรยากาศในซุ้มกอไผ่ที่สวยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและกดกระดิ่งด้วยครับลาละครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชม
ครับขอบคุณครับ
ก